เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่า 69% ของผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าเพราะกลัวพลาดโอกาส ไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการสินค้าเหล่านั้นจริงๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ FOMO หรือ Fear of Missing Out หรือกลยุทธ์การสร้างความรู้สึกกลัวการพลาดโอกาส โดยการสร้างความเร่งด่วนให้กับลูกค้าทำให้พวกเขาตัดสินใจซื้อสินค้าทันที นักประสาทวิทยาพบว่าสมองมนุษย์ถูกตั้งโปรแกรมให้เกลียดการสูญเสียมากกว่าความสุขจากการได้รับถึง 2 เท่า จึงไม่แปลกใจเลยที่ FOMO จะกลายเป็นหนึ่งในจิตวิทยาการตลาดที่ทรงพลังที่สุด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ Nike กับรองเท้ารุ่น Limited Edition ที่ผลิตจำนวนจำกัด พวกเขาไม่เคยบอกเลยครับว่าผลิตกี่คู่ แค่บอกวันเปิดขายเท่านั้นทำให้ลูกค้าจึงรู้สึกว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องรีบซื้อกันครับ หรือ Zara ที่ไม่เคยผลิตคอลเลกชันเดิมซ้ำเลยทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อทันที เพราะกลัวว่าจะพลาดแล้วและไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้ออีก จะเห็นได้ว่า FOMO สามารถทำงานได้ดีเพราะมันตรงกับธรรมชาติของมนุษย์ที่กลัวการพลาดโอกาสครับ ธุรกิจทุกขนาดสามารถนำไปปรับใช้ได้ เช่นการทำ flash deal หรือการสร้างแคมเปญรุ่น Limited Edition นะครับ ลองนำ FOMO ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณดูนะครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเล็กๆมาเปลี่ยนความคิด
ให้กับพวกเรา The Shortkey ให้เป็นโอกาสกันนะครับ